ก็เลย หูก็ได้ยินแต่ ไม่คิดเข้ามา ความรำคาญเกิดขึ้นไม่ได้ ตาก็เห็นแต่ไม่คิด ในสิ่งที่เห็นเข้ามา แน่มันจะเกิดความรำคาญมาทางใดบัดนี้ เออมันก็เลยเป็นปกติของมัน ถ้าผู้ใดพลิกโดยปัญญาเข้ามาเนี่ยสักแต่ว่าเห็นเข้าใจบ่นี่ สักแต่ว่าเห็นได้นี่เนี่ย เออพลิกเข้ามาโอ้ เขาย่างงอกๆไปเขาตะกี้เขาย่างอยู่นี่เขาย่างนี่หลับตาหลับตาไปแล้วหมายถึงเขาออกออกมาคิดเอาดีๆนี่ อืมเป็นแบบนี้เองนี่คืออนิจจังนี่คือทุกข์นี่นี่คืออนัตตานี่คืออนิจจังนี่คืออนัตตาบ่มีจีหยังยังจีรังยังยืนแค่นี้มันกับหมุนเข้าสู่ทาง ปัญญาแล้วตัวน่ะสมถะกับวิปัสสนาตีคู่พร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันได้เลยเด้นี่ปฐมฌานนี่ ทุกองค์ฌาน สามารถบรรลุได้เบิดนั่นแหละเข้าถึงความเป็นอนิจจังอนัตตาได้เบิดนั่นแหละ จังซั่นแต่ว่าเฮาเอาแบบนี้พอละ นอกนั้นมันสิเป็นเอาเองดอกต่อไปเฮาสิมีหน้าที่รู้ไปกับมัน เออรู้ไปกับมันก็ต้องฟังเพิ่นอธิบายเด้ เออ ถ้าเพิ่นอธิบายเข้าใจหลักมันดีแล้วก็วางจิตไปวางจิตไปวางความเห็นต่างๆไปเพราะว่าเฮาเข้าใจดีแล้ว วางความเห็นต่างๆในความ ในความสงสัยของเจ้าของเอง เพราะว่าเพิ่นให้คำตอบแล้วใช่ไหม เนี่ยคืออธิบายคำว่า ปฐมฌานใช่ไหม วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ยมันเปิดเป็นจิตหนึ่งแล้วนี่ วิตกหมายถึงคิดถึง นึกถึง นึกถึงหยังนึกถึงลมเข้าและลมออกนั่นวิตก วิจารคือหยังประคองเอาไว้อย่าคิดถึงสิ่งอื่นเข้าใจบ่นี่ประคองไว้ ปีติเกิดนั่น สุขเอกคตา นั่นแล้วนี่แหละ บัดนี้ <coughs> เราห้ามบ่ให้ เฮ็ดแบบอันหลับตาเด้ ให้เฮ็ดแบบมืนตา เฮาเน้นสมาธิมืนตา สมาธิก็แปลว่าจิตตั้งมั่นหรือตั้งใจนั่นเอง ตั้งใจ อยู่ตั้งใจ คิดถึงแต่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกสมาธิก็ดี เออ ตั้งใจอยู่หม้องเดียว เออ ปิติเกิดแล้วนั่นน่ะถ้ามันไปเรื่อยเรื่อยมันก็เริ่มตั้งมั่นตัวมันก็ตั้งมั่นเมื่อมันตั้งมั่นแล้ว ต่อไปคือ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  เฮาเห็นคนย่างงอกงอกงอกไปนี่เฮาบ่คิดเข้ามามันก็บ่หวั่นไหวซั่นตัวแม่นบ่ล่ะ หูเฮาก็ได้ยินเฮาก็บ่หวั่นไหวซั่นตัว แต่เฮาบ่คิดเข้ามาแหม นั่นแล้ว ขณิกะสมาธิจังซี่เออ ในขณะในขณะนั้นเด้ ในขณะที่เกิดความสงบ นี่ ในขณะนั้นมันเกิดความสงบแล้ว สงบไปเรื่อย